ออกไปสู่โลกกว้างใหญ่มาเถอะมามาด้วยกัน เปิดโลกใบใหม่ที่มีเธอและมีฉัน โลกใบนี้จะมีอะไร
สวัสดีครับ มาพบกับผมบุรินทร์ เหมทัตและ Weekend เจอนี่ กันนะครับ กับรายการที่เราจะให้คุณได้รู้จักกับคำว่าความยั่งยืนมากยิ่งขึ้น แล้วก็จะได้เห็นว่าความยั่งยืนกับมนุษย์เราทุกคนนั้น มันไม่ใช่เรื่องที่ไกลตัว มันไม่ใช่เรื่องที่ยากนะครับ แต่มันเป็นเรื่องที่อยู่รอบๆตัวเราเองนั่นเองนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธรรมชาติสิ่งแวดล้อม เรื่องของความสัมพันธ์ของคน เรื่องความสัมพันธ์ของคนกับสัตว์ เรื่องความสัมพันธ์ของคนกับสิ่งแวดล้อม ทุกอย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องของความยั่งยืนทั้งนั้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราจะพาคุณขึ้นเขาก่อนแล้วกันนะครับ ไปยอดดอยเลยนะครับ กับดอยหลวงเชียงดาว วันนี้เรามีเรื่องมาเล่าให้คุณได้ฟังกันด้วยนะครับ หลายๆคนอาจจะเคยได้ไปเที่ยวแล้วนะครับ ก็จะได้เห็นว่าดอยหลวงเชียงดาวนั้นเป็นสถานที่ที่สวยงามมากๆ แล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์มากมายเลยทีเดียวนะครับ มีความหลากหลายของทั้งพืชทั้งสัตว์ และก็รวมไปถึงชาวเผ่ากลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ อีกต่างหากด้วย ที่พิเศษไปกว่านั้นแน่นอนนะครับว่าทางดอยหลวงเชียงดาวนั้นเขาบอกว่า เขามีพันไม้แบบพันไม้ที่เขาเรียกได้ว่าเป็นชนิดศัพท์เทคนิคเขาเรียกกันว่ากึ่งอัลไพน์นะครับแห่งเดียวในประเทศไทยด้วยนั่นก็คือพวกพันไม้ที่เป็นพุ่มเตี้ยๆแล้วก็เป็นไม้ล้มลุกต่างๆนะครับ และเนื่องจากภูมิประเทศของดอยหลวงเชียงดาวเองเนี่ยมีหน้าดินที่มีน้อยแล้วก็ไม่มีน้ำแถมอากาศก็ยังเย็นอีกต่างหากด้วย ก็เลยทำให้พืชที่ขึ้นในแถบเทือกเขาหิมาลัยเนี่ยสามารถเติบโตได้บนดอยหลวงเชียงดาวด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นหลายๆคนที่ไปในหน้าหนาวเนี่ยก็คงจะได้เจอเจอกับดอกไม้สวยๆมากมาย แล้วก็พันไม้บางสายพันธุ์นั้นก็มีอยู่ที่ดอยหลวงเชียงดาวเท่านั้นเองนะครับ และคุณสมบัติพิเศษอีกอย่างหนึ่งของดอยหลวงเชียงดาวก็คือเป็นเทือกเขาหินปูนที่สูงที่สุดในประเทศไทยด้วย แล้วก็ยังเป็นยอดดอยหรือยอดเขาที่มีความสูงเนี่ยติดอยู่อันดับที่สามของประเทศอีกต่างหากนะครับ นอกจากนี้ถ้าจะไปพูดถึงเรื่องของสิ่งมีชีวิตที่อยู่บริเวณดอยหลวงเชียงดาวนั้นนะครับ ก็มีสัตว์ป่าอยู่หลากหลายชนิดมากเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นกวางผาเม่นใหญ่ เก้งไก่ฟ้า หางลายขวาง อีเห็นธรรมดา และสัตว์ผู้ล่านะครับ อย่างเช่นเสือไฟและแมวดาวเป็นต้นนะครับ ซึ่ง การที่สัตว์เหล่านี้เนี่ยอยู่บนดอยหลวงเชียงดาวได้ ซึ่งก็ถือว่าบางชนิดเนี่ยเป็นสัตว์อนุรักษ์สัตว์สงวน แล้วก็เกือบจะสูญพันธุ์แล้วนะครับ ก็แสดงให้เห็นนะครับว่าดอยหลวงเชียงดาวนั้นมีภูมิประเทศที่อุดมสมบูรณ์มากๆเลยทีเดียว แล้วก็มีความปลอดภัยของสัตว์ป่าเหล่านี้อีกต่างหากด้วย ที่มาที่ไปที่เล่ามาทั้งหมดนี้นะครับ ก็เลยทำให้ สำนักงานบริหารนโยบายของนายกรัฐมนตรีนะครับ ประกาศเห็นชอบนะครับกับการที่จะเสนอพื้นที่ดอยหลวงเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ ให้เป็นพื้นที่ที่เขาเรียกกันว่าเป็นพื้นที่สงวนชีวมณฑลแห่งใหม่ต่อยูเนสโกตามที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้มีการนำเสนอไปแล้วนะครับ แล้วก็คาดว่าการยื่นเรื่องไปให้กับยูเนสโกในครั้งนี้เนี่ยก็จะยื่นภายในสิ้นเดือนกันยายนที่จะถึงนี้นะครับ เพื่อให้อยู่ในกรอบระยะเวลาในการพิจารณาของยูเนสโกให้ทันปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองนะครับ หลายๆคนอาจจะงงหรืออาจจะสงสัยนะครับว่าแล้วคำว่าพื้นที่สงวนชีวมณฑลนี้นะครับมีความหมายว่าอะไร มีความหมายว่าเป็นพื้นที่ที่มีระบบนิเวศทั้งทางบกทางทะเลหรือชายฝั่งทะเลที่ได้รับการยอมรับในระดับนานาชาตินะครับ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะอนุรักษ์ความหลากหลายของพันธุ์พืชและพันธุ์สัตว์ในระบบนิเวศแห่งนั้น และเป็นการพัฒนาส่งเสริมทางด้านเศรษฐกิจและสังคมอย่างยั่งยืนอีกต่างหากด้วยนะครับ อีกทั้งยังเป็นการสงวนพื้นที่เอาไว้ให้กับสำหรับในการศึกษาอบรมทำวิจัยต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะครับ ถ้าพูดถึงพื้นที่สงวนชีวมณฑลในขณะนี้ทั่วโลกมี เจ็ดร้อยหนึ่ง แห่งนะครับใน หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ประเทศนะครับ ส่วนประเทศไทยนั้นเรามีพื้นที่สงวนชีวมณฑลทั้งหมด สี่ แห่งด้วยกัน นั่นก็คือพื้นที่สงวนชีวมณฑลสแกราชอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาโคราชนะครับ ขึ้นทะเบียนเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นานมากเลยนะครับ พื้นที่ที่สองก็คือพื้นที่สงวนชีวมณฑลแม่สาคอกม้าอยู่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ขึ้นทะเบียนเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ พื้นที่สงวนชีวมณฑลป่าสักห้วยทากจังหวัดลำปาง ขึ้นทะเบียนเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ พื้นที่สงวนชีวมณฑลระนองนะครับ ขึ้นทะเบียนเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เช่นเดียวกันด้วยนะครับ นั่นก็คือพื้นที่สงวนชีวมณฑล สี่ แห่งและในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าได้จริงๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นแหล่งที่ ห้า ของประเทศไทยด้วยนะครับ จากภูเขาตอนนี้เราลงไปทางใต้กันบ้างดีกว่านะครับ หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินข่าวเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าจะมีการสร้างสกายวอล์กอัยเยอร์เวงแลนด์มาร์คแห่งใหม่นะครับของเมืองเบตงนั่นเองนะครับ ล่าสุดสกายวอล์กอัยเยอร์เวงอำเภอเบตงจังหวัดยะลานี้นะครับ ได้มีการก่อสร้างจนมีความคืบหน้าแล้วนะครับ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน แต่เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นี่แหละก็เลยทำให้มีผลกระทบต่อการสั่งซื้อวัสดุในการก่อสร้างที่เราสั่งมาจากประเทศจีนนะครับ ไม่สามารถที่จะมีการขนส่งสินค้าเข้ามาเพื่อก่อสร้างต่อให้เสร็จสมบูรณ์ได้นะครับ แต่ยังไงก็ตาม ทางทีมงานผู้สร้างเนี่ยก็คาดว่ายังไงเนี่ยก็จะให้เสร็จสมบูรณ์นะครับภายในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้นะครับพร้อมที่จะให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้สัมผัสกับบรรยากาศสุดงดงามท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงามด้วยนะครับโดยที่ Skywalk อัยเยอร์เวงนี้นะครับจะเป็นจุดชมวิวที่เป็นพื้นที่กระจกมีทางเดินยื่นออกไปจากหน้าผาประมาณ หกสิบเอ็ด เมตรนะครับแล้วก็มีระเบียงกระจกให้นักท่องเที่ยวได้ชื่นชมหมอกซึ่งก็ถือว่าเป็นสกายวอล์กที่ยาวที่สุดในอาเซียนด้วยนะครับด้วยความสูงจากน้ำทะเล สองพันสามสิบแปด ฟุต สามารถชมทิวทัศน์ได้รอบทิศทางถึง สามร้อยหกสิบ องศาเลยทีเดียว จุดชมวิวแห่งนี้นะครับถือว่ามีวิวที่เป็นเอกลักษณ์มากๆเลยทีเดียวเพราะว่าจะได้ชมพระอาทิตย์ขึ้นรับแสงแรกของวันควบคู่ไปกับการชมทะเลหมอกอันสวยงามมากๆแล้วก็สามารถได้ชมทะเลหมอกเนี่ยได้เกือบทั้งปีเลยทีเดียวนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยภายในอาคารนะครับก็จะถูกเนรมิตให้กลายเป็นศูนย์จำหน่ายสินค้าโอท็อปต่างๆศูนย์อาหารผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นรวมไปถึงของที่ระลึกอีกต่างหากด้วยซึ่งนายอารีหนูชูสุขนะครับซึ่งท่านก็เป็นปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลอัยเยอร์เวงก็ได้มีการเปิดเผยถึงความคืบหน้าของสนามบินเบตงที่ในขณะนี้เกิดการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ก็เลยแน่นอนทำให้ทุกอย่างเนี่ย <coughs> ต้องมีการหยุดชะงักไปแต่ทั้งนี้ในภาพรวมของความคืบหน้าเนี่ยก็มีแล้วเสร็จเนี่ยไปเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแล้วก็คาดว่าถ้าสนามบินเปิดได้อย่างเป็นทางการนะครับก็จะทำให้สกายวอล์กแห่งนี้เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่แล้วก็จะเป็นแม่เหล็กที่จะดึงดูดให้นักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นคนไทยเองคนต่างชาติในระดับอาเซียนเพราะว่าอยู่ติดกับมาเลเซียนะครับคนมาเลเซียก็สามารถที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวได้เป็นจำนวนมากๆด้วยแล้วก็แน่นอนนะครับว่าเมื่อมีนักท่องเที่ยวเข้ามาชมมากๆก็จะกระตุ้นในภาคของเศรษฐกิจสร้างอาชีพยกระดับคุณภาพชีวิตสร้างรายได้ให้กับคนในพื้นที่ต่อไปด้วยเชื่อว่าหลายๆคนที่ชมอยู่ตอนนี้คงอยากจะไปกันเต็มที่แล้วนะครับยังไงก็ตามนะครับถึงแม้ว่ายังไม่เปิดอย่างเป็นทางการให้เที่ยวนะครับแต่ก็ถือว่าได้มีการสร้างอาชีพให้กับคนในพื้นที่คนในชุมชนเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวแล้วก็บริการไม่ว่าจะเป็นโฮมสเตย์ต่างๆเนี่ยก็มีการเปิดออกมารองรับนักท่องเที่ยวแล้วนะครับกว่า สามสิบ แห่งรวมไปถึงธุรกิจที่เป็นรถนำเที่ยวทั้งรถยนต์และรถจักรยานยนต์ร้านอาหารริมทางร้านกาแฟต่างๆเนี่ยอันนี้เขาบอกว่าเตรียมพร้อมรอรับนักท่องเที่ยวนะครับเดินทางสู่เบตงเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชนได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวและแน่นอนนะครับว่าเสร็จเมื่อไหร่สนามบินเปิดเมื่อไหร่เนี่ยความพร้อมเนี่ยเต็มร้อยจริงๆนะครับเพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนต่างชาติเองเนี่ยเข้าไปเยือนแล้วก็เข้าไปชมทะเลหมอกแล้วก็ชมพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้าด้วยนะครับ จากเหนือใต้ตอนนี้เราลงทะเลเลยดีกว่านะครับ ไปที่มหาสมุทรแล้วกันกับข่าวอันนี้นะครับ เป็นข่าวจากต่างประเทศนะครับ ว่าเขาจะมีการจัดทำโครงการทำแผนที่พื้นมหาสมุทรทั่วโลกเลยนะครับ โครงการนี้เป็นโครงการที่ทำขึ้นมานะครับ เป็นการร่วมมือภายใต้มูลนิธินิปปอนฟาวเดชั่นของประเทศญี่ปุ่นกับ The General Bathymetric Chart of the Ocean หรือ เจปโค นั่นเองนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นกลุ่มผู้เชี่ยวชาญในการทำงานเกี่ยวกับการสร้างแผนที่โลกใต้ทะเล และองค์กรอื่นๆก็ยังมีร่วมงานด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยูเนสโกกับโครงการนี้ที่เขาตั้งชื่อเอาไว้ว่า Seabed สองพันสามสิบ นะครับ สองพันสามสิบ นะครับ แล้วก็ตั้งเป้าหมายเอาไว้นะครับว่าจะสร้างข้อมูลนะครับ เปิดของแผนที่พื้นมหาสมุทรทั่วโลกแบบสมบูรณ์ได้ภายในปี สองพันสามสิบ ก็ชื่อเดียวกับโครงการนั่นเองนะครับ สำหรับการร่างแผนที่พื้นมหาสมุทรแห่งนี้นะครับ เขาจะวัดหรือสร้างแผนที่ขึ้นมาเนี่ยโดยใช้เรือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรือเล็กเรือใหญ่ในการออกสำรวจ และแน่นอนนะครับว่าเรืออย่างเดียวก็คงจะไปสำรวจใต้ทะเลหรือใต้มหาสมุทรเนี่ยไม่เพียงพอ เพราะว่าเขาจะใช้อุปกรณ์สะท้อนเสียงในการวัดความลึกหรือโซน่าหรือที่มีชื่อเต็มๆว่า Sound Navigation Ranging นะครับที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้วคำว่าโซน่าเนี่ยนะครับจากการที่เสียงเนี่ยสามารถเดินทางได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ไกลด้วยนะครับสามารถส่งกระแสคลื่นเสียงเนี่ยไปใต้น้ำแล้วก็วัดระยะเวลาที่เสียงเดินทางจากแหล่งกำเนิดก็คือจากเรือเนี่ยไปกระทบกับพื้นทะเลและสะท้อนกลับขึ้นมาบนเรืออีกก็จะเป็นประโยชน์ในการวัดระยะทางความลึกของมหาสมุทรหรือทะเลแห่งนั้นนั่นเอง นอกจากจะใช้ระบบโซน่าแล้วนะครับแผนที่ของพื้นมหาสมุทรนี้นะครับในโครงการนี้ก็ยังจะใช้การตรวจวัดด้วยดาวเทียมแต่แน่นอนนะครับว่าดาวเทียมเนี่ยอาจจะถือว่าไม่ละเอียดพอในการใช้งานหลายๆจุดประสงค์ก็เลยทำให้บริษัทหนึ่งนะครับก็คือ Ocean Infinity นะครับได้มาร่วมในโครงการนี้ด้วยเพื่อที่จะพัฒนาเรือหุ่นยนต์ที่เขาตั้งชื่อเอาไว้ว่า Armada นะครับเพื่อที่จะเอามาช่วยในการสำรวจเพิ่มเติมในส่วนของช่องว่างของพื้นที่ที่ดาวเทียมหรือสัญญาณโซน่าเนี่ยไปไม่ถึงนะครับดังนั้นการร่างแผนที่พื้นมหาสมุทรแห่งนี้นะครับไม่เพียงแต่จะเป็นประโยชน์ต่อการนำทางทางทะเลนะครับหรือการวางสายเคเบิลและท่อใต้น้ำยังมีประโยชน์ในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นการวางแผนประมงการอนุรักษ์สัตว์น้ำและข้อมูลทั้งหมดที่จะได้มานี้นะครับจะช่วยคาดการณ์การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศหรือโลกร้อนได้ในอนาคตรวมไปถึงการเคลื่อนตัวของตะกอนการไหลเวียนของมหาสมุทรการคาดการณ์อุณหภูมิระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้นคลื่นสึนามิซึ่งถ้าเกิดว่าเราอยากรู้ว่าระดับน้ำทะเลเนี่ยจะเพิ่มสูงเท่าไหร่ในพื้นที่ต่างๆทั่วโลกเนี่ยการทำแผนที่ของพื้นทะเลนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็จะมีประโยชน์มากๆเลยทีเดียวนะครับ ในขณะนี้โครงการนี้เขาบอกว่าได้มีการร่างแผนที่พื้นมหาสมุทรเนี่ยไปทั้งหมดประมาณ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็หมายความว่าเรายังเหลืออีกประมาณ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของมหาสมุทรทั่วโลกที่จะต้องเป็นภารกิจของโครงการนี้เอาใจช่วยแล้วกันนะครับ เมื่อไหร่ที่เสร็จสมบูรณ์เมื่อไหร่ เชื่อว่าเราก็คงจะล่วงรู้ความลับของธรรมชาติมากยิ่งขึ้น และสามารถที่จะป้องกันไม่ว่าจะเป็นป้องกันโลกใบนี้ให้มนุษย์และธรรมชาติได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขและยืนยาวต่อไปด้วยนะครับ นอกจากข่าวที่น่าสนใจนะครับ วันนี้เรายังมีปฏิทินข่าว กิจกรรมแรกนะครับ เป็นโครงการที่มีชื่อว่าพลังงานมันดีนะครับ Energy Weekend Season สอง ครั้งที่สอง แล้วนะครับ กำลังจัดขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด และ สิบสอง กรกฎาคมนี้นะครับ ซึ่งการจัดกิจกรรมนี้นะครับ วัตถุประสงค์ก็คือเพื่อเผยแพร่ความรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีด้านพลังงานให้กับประชาชนทั่วไปนะครับ โดยใช้ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาหรือที่เราคุ้นกันดีในชื่อของท้องฟ้าจำลองนั่นเองนะครับ เป็นแหล่งเรียนรู้ผ่านกิจกรรมการทดลองการประดิษฐ์เกม นิทรรศการด้านพลังงานของศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาและสื่อการเรียนรู้จากภาคีเครือข่ายมากมายเลยทีเดียวนะครับ ท่านใดสนใจกิจกรรมนี้จะมีขึ้น สิบเอ็ดถึงสิบสอง กรกฎาคม ระหว่างเวลา เก้าโมงเช้าจนถึงบ่ายสามโมงหรือ สิบห้านาฬิกานะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในกิจกรรมนี้นะครับ กดโทรถามได้เลยนะครับ ใครที่สนใจ ศูนย์สอง สามเก้าสอง ห้าเก้าห้าหนึ่ง ถึงห้า ต่อ หนึ่งหนึ่งเก้าแปด ครับ อีกหนึ่งข่าวนะครับ เป็นปฏิทินข่าวที่เหมาะสำหรับใครที่อยู่ในธุรกิจการโรงแรมนะครับ ซึ่งสถาบันพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม ไอ เอส เอ็ม อี ดี นะครับ ได้มีการจัดอบรมหลักสูตรปรับพอร์ตลูกค้าออนไลน์สำหรับธุรกิจโรงแรมนะครับ ซึ่งโครงการอบรมนี้จะมีวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมเวลา เก้าโมงเช้าจนถึงเที่ยง สิบสอง นาฬิกานะครับ โดยจะอบรมเทคนิคการใช้ โอ ที เอ ในการสร้างการรับรู้และกระตุ้นยอดขายห้องของโรงแรมนอกจากนั้นนะครับ คุณจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการแบ่งสัดส่วน โอ ที เอ ที่เหมาะกับรูปแบบธุรกิจ รวมไปถึงเทคนิคการจัดสรรห้องพักนะครับ ว่าห้องแบบไหนควรจะปล่อยก่อน ห้องแบบไหนควรจะปล่อยท้ายสุดเพื่อที่จะให้ได้กำไรสูงสุดนั่นเอง นอกจากนั้นนะครับ คุณก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการจัดการ overbooking และเพิ่มยอดขายนะครับ ถ้าคนจองมาเยอะจะทำยังไง การบริหารจัดการเว็บไซต์ โซเชียลมีเดียของธุรกิจโรงแรม และเทคนิคดึงดูดลูกค้าเข้าสู่เว็บไซต์ของเรานั่นเองนะครับ การอบรมในครั้งนี้มีค่าใช้จ่ายนะครับ อยู่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเขามีการปรับนะครับ ลดลงมาเหลือเพียง เก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ โดยจะรับสมัครถึง ยี่สิบ กรกฎาคมนี้ ใครสนใจการอบรมครั้งนี้นะครับ คุณไม่ต้องเดินทางไปไหนเลย เพราะว่าเขาจะอบรมกันแบบออนไลน์โดย Zoom นะครับ ย้อนดูได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ฝ่ายพัฒนาโอกาสทางธุรกิจตามเบอร์ที่เราขึ้นหน้าจอในขณะนี้นั่นเองครับ ทั้งหมดก็คือข่าวคราวแล้วก็กิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้านะครับ กับรายการของ Weekend Journey ที่เรานำมาฝากคุณกันในวันนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามอย่าลืมนะครับว่าถ้าชื่นชอบข่าวสารในแวดวงของสิ่งแวดล้อม เรื่องของการรักโลก เรื่องของความยั่งยืนแบบนี้เนี่ยก็กด follow กดไลค์กด subscribe กดทุกอย่าง กดกระดิ่ง everything ที่มีอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้มาเจอกันแล้วก็เราจะได้มาแชร์เรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมเกี่ยวกับความยั่งยืนกันนะครับ ในทุกๆสัปดาห์และกับรายการนี้แหละครับ Weekend Journey วันนี้หมดเวลาแล้วครับ ลาคุณไปก่อนครับ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ
มาด้วยกัน เปิดโลกใบใหม่ที่มีเธอและมีฉัน โลกใบนี้จะมีอะไร รอให้เราได้เจอตรงนั้น ไปกับฉันนะเธอ